ใช่อย่างอย่างเหรียญนั่นก็โอเคแต่ว่าราคาสูงครับลดได้เยอะไหม
เก่งไงพี่กบเนี่ยเคยโดนไง
รูปภาพลดได้เยอะไหม
ไหนได้
รูปภาพลดได้เยอะไหมเหรียญลดได้เยอะไหม
เคยโดนอยู่แล้วไง
เหรียญอย่างเดียว
เออเหรียญลดได้เยอะไหม แล้วแหวนลดได้เยอะไหมแหวนราคาสุทธิเท่าไหร่ครับ
ได้
พี่พี่ เออมันสูงไง พี่เอาลดได้เยอะไหมผมเกรงใจ
ที่ว่า
รูปภาพผมขายอยู่บานสี่พันเองตอนหลังอ่ะอืมเดี๋ยวนี้ราคามันถูกลงเยอะอ่ะนะ ก็พี่ลองค่อยๆดูก่อนก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสเนาะเพราะราคามันโด่งไปเยอะอ่ะ เนาะเดี๋ยวค่อย
ไว้ดูสาม
ๆเออผมก็ถามเบื้องต้นนั่นแหละ นึกออกป่ะอืมหรือพี่จะค่อยๆดูก่อนก็ได้นะ พี่ตั้งใจขายปะล่ะ ถ้าแหวนเป็นหลักพันได้ไหม เออแหวนเนี่ยเป็นหลักพันได้ไหมอ๋อ
หมื่น
มันมันมันไม่ถึงจริงๆพี่ถ้าเกิดมันมีไอ้ตุ่มๆได้ เนาะอืมใช่ นั่นแหละอืม
อันนี้แหวนให้ได้
ผมว่าน่าจะสี่ถึงห้าพันอะไรอย่างงี้ไหม พอเป็นไปได้ไหมพอใกล้เคียงไหม
เป็นรูปแบบ
รูปภาพก็บอกไปแล้วเนาะ
เหรียญ
เหรียญสุดสุทธิเลยเท่าไหร่อ่ะพี่ขายเท่าไหร่
สี่สามหมื่นนั่นหรอ
พี่ลดได้เยอะไหมล่ะยังไม่ปะอะไรสักอย่างเลยเอาสักอันสองอันสามอันไปงี้ไหมเอาเอาแหวนก่อนไหมเป็นไปได้ไหมหรือว่าไม่ได้แหวนไม่ได้แน่ราคา สี่ถึงห้าพันไม่ได้แน่จะได้ข้ามไปแล้วจะได้ไปต่ออันอื่นอะไรเงี้ย นึกออกปะเพราะพี่แบบ นั่นไปหมดไงมันก็เลยเอ๊ะ หรือว่าพี่จะกลับไปนั่งคิดนอนคิดก่อนไหม ผมว่าพี่เป็น คนที่มีความรู้ที่ดีอ่ะแต่บางอย่างก็ถ้าถ้าถ้าเวลาซื้อขายชัดเจนอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะผมบอกให้มันมันจะแบบเออนั่นน่ะเป็นอันอัน
อันนี้อันนี้อย่างนะนี่นะ
เออ
ผมเนี่ยเอาเป็นแปดพันแล้ว
คุณพจน์ไม่กดราคา
เออเอาห้าพันไหม
หืม
เอาห้าพันได้ไหม
โอ้อันหนึ่ง
ก็นี่ไงเดี๋ยวผมต่อรองไปเป็นชิ้นๆไงพอพอมันจะได้เข้าได้เข้าเข็มพี่เปลี่ยนไปอีกอันนึงละพอจะได้เข้าได้อีกอันที่สองเอาพี่เปลี่ยนไปอีกอันนึงละมันเลยไม่ได้เริ่มต้นสักอันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเป็นอันๆไปเลย นึกออกปะอ๋อมันจะได้แบบสมมตินะพี่สมมุติว่ามันไม่ได้ผมรู้แล้วว่าพี่ตั้งใจขายผมมันขึ้นมันลงมันต่อรองได้ อันอันนี้คือความเข้าใจของผมนะพี่นึกออกไหม สมมุติว่าเราเราคุยอ่ะพี่ไม่ให้ผมอ่ะผมไม่โกรธพี่นะพี่ผมพูดจริงๆผมไม่โกรธพี่เลยแต่ถ้าอันไหนมันไม่ได้เราจะได้รู้ว่าอันนี้มันไม่ได้พี่ลดลงมาแล้วให้ผมแล้วเออผมซื้อไม่ไหวก็ไม่เป็นไร
ผมหน่อย
อันอันนี้ห้าพันก็สูงแล้วนึกออกป่ะอืม
อ่านี่นี่ห้าแล้วอันนี้
อันอันนี้โอเคไหมพี่ให้ผมไหม
อ่าอ่า
อันนี้พี่ให้ผมนะห้าพันแล้วรูปภาพเนี่ยพี่ให้ผมได้เท่าไหร่สามพันได้ไหม อย่างนั้นได้ไหม อืม
ก็อันหมื่นแล้ว
อันเอาแยกไปเลยไม่พี่ไม่ต้องไปรวมแล้วอันนี้ห้าให้ผม
ว่าห้าห้าห้าแล้วกันนะ
อ่าอีกอีกอีกองค์หนึ่งสามพันได้ไหมสมมติพี่บอกสามพันไม่ได้ อ่า
พูดถึงนี่เหรอสามพันอ่ะรูปอ่ะ
ใช่เออถ้าพี่บอกสมมตินะสมมตินะพี่บอกเฮ้ยสามพันพดไม่ได้ผมเอาสี่พันได้ไหมสมมตินะ ผมบอกพี่ไม่ไหวพี่เอากลับก็ได้
ผมว่าคืออะไรเรื่องเรื่องก็คือต้องการมาขาย
อ๋อผมเข้าใจเนี่ยผมถึงพยายามจะจะพูดคุยกับพี่ไง
แต่คือว่าผมว่าเข้าใจแบบเออพี่ก็เห็นใจผม
เข้าใจเราถึงพยายาม
เพราะผมมาตั้งใจมาตั้งใจมาขายอยู่แล้ว
หรือ ผมถึงพยายามจะพูดคุยไงให้พี่เอ้ยเข้าใจเฮ้ยเราต่อรองกันได้ไหมถ้าสมมติพี่ดูแล้วมันอึดอัดพี่ก็ไม่ต้องขายแต่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่เห็นถึงความตั้งใจแล้วดูแล้วมันเหมาะสมพี่ค่อยขาย นึกออกไหมอ๋อนี่แหละอันนี้คือสิ่งที่ผมแบบอยากให้พี่เข้าใจว่าผมอ่ะตั้งใจซื้อนึกออกมาแต่ว่าเราคุยราคากันให้มันแบบบางทีให้เข้าใจอ่ะพูดง่ายนึกออกไหมอ่านั่นแหละไม่ได้มีอะไรแบบ แอบแฝงอ่ะนะคุยแบบตรงๆอ่ะนะ อันอันนี้พี่พี่อนุญาตได้ไหมสามพันพี่ให้ไหม
ก็อันไหนผมว่ามาขายถ้าเกิดชอบอันไหนอ่ะ
อันนี้ห้าพันอันนี้สามพันเนาะ แต่เมื่อกี้สมเด็จอ่ะไม่ได้ถ้าสมเด็จได้ก็ได้ราคา ราคาที่พี่บอกไม่ไม่มีปัญหานี้ อันนี้ลดได้เยอะไหมอันนี้ถ้าไม่ถึงสองหมื่นได้ไหม หมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยโอเคไหม อันนี้เป็นบล็อกกากนะ เป็นบล็อกกาก
นี่มันเป็นวงเดือนเนี่ย
ใช่เป็นบล็อกกากด้วยไงกากด้วยวงเดือนด้วยไง อันอันอันนี้อันนี้โอเคให้ผมใช่ไหม
คือเนี่ยคือนี่มันแปดแล้วใช่ไหม
อัน อ่าโอเค
อ่าอันนั้นมันหมื่นห้าเอาให้มันเต็ม
อ่า
สองหมื่นสาม เป็นหมื่นเจ็ดแล้วกันอันนี้ มันก็ได้นี่จะเป็นหมื่นหนึ่งอันนี้ก็เป็นหมื่นห้าเป็นสองหมื่นสองหมื่นห้าร้อย
อ่าฮะ ครับ อืม อ่าฮะเอาเอา
อันนี้ผมก็ให้แต่ผมมาแล้วก็
อ่า
มาจากราชบุรี
ฮะ อ๋อพี่มาจากราชบุรีเลยเนี่ย
ใช่ครับมาจากราชบุรี หลงมาโอ้กว่าจะมาถึง
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ว่า สี่ห้าพัน
อืม ผมว่าพี่เป็นความรู้สึกผมนะผมก็ไม่เคยเจอพี่นะพี่เคยมาไหม
ไม่เคย
ผมว่าพี่เป็นเซียนพระ
นะไม่เคยเสีย แต่ก่อนเคยชอบ
ใช่ไหม
เคยชอบ
เคยเหมือนกับ
อยากเคยชอบนี่ผมไม่เคยขายนะไม่เคยขายเลย
อืม
ยี่สิบกว่าปีผมไม่เคยขายพระ แต่เคยชอบตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
ผมผมรู้สึกว่าพี่ ตอบโต้แบบเก่งอ่ะไม่ใช่แบบ เข้าใจอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้เข้าใจถูกผิดหรือเปล่านะแต่ก็บอกความเข้าใจที่ผมบอกอะหมื่นห้าหมื่นห้ากับแปดพันเป็นสองหมื่นสามสองหมื่นสามกับนี้สามพันเป็นเท่าไหร่ สองหมื่นสามเป็นสองหมื่นหก
รวมเป็นสอง
นี่ไง
สองเจ็ด
ก็ที่กันอันนี้เป็นสองหมื่นเจ็ดสุดเลยหรือพี่จะเอานี้กลับก็ได้อันนี้นี่ไง ก็ผมถึงบอกไงผมรู้ว่าพี่อยากขายองค์นี้ นึกออกมา
รวมแล้วเนี่ย
สองหมื่นเจ็ดสุดเลยเนาะง่ายๆนะโอเคนะโอเคเพราะว่าอันนี้ผมเติมให้พี่สามพันแล้วเนาะเป็นถั่วเฉลี่ยอันนี้หมดเลยแต่ว่าอันเนี้ย เอาไว้ดู เนาะไม่ได้คิดอะไรโอเคจบนะพี่นะโอเคครับเดี๋ยวผมเอาเงินสดให้แป๊บเดียว พี่ชาย ขอบพระคุณมากพี่